สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์ต้นไม้มงคลในสวนเราต้นหนึ่งนะฮะ ซึ่งมีชื่อว่าถุงเงินถุงทองที่อยู่ตรงนี้แหละนะฮะ ถุงเงินถุงทองเนี่ยจะเป็นไม้ประดับแล้วก็ไม้ตามความเชื่อด้วยชื่อที่เป็นมงคลก็คือถุงเงินแล้วก็ถุงทองนะฮะ ลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆกับ มันมีถุงอยู่ตรงขอบใบ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือมีถุงอยู่ ถุงตรงขอบใบ ใบที่ออกใหม่นี่จะเป็นสีเหลืองก่อน เขาเรียกว่าทอง พอแก่ไปเรื่อยจะเป็นสีขาวก็จะเป็นเงิน อันนี้ผมซื้อมาก็ราคาไม่แพงนะครับ ตอนนี้ราคาตามท้องตลาดก็มีต้นละ 35 50 70 150 200 ขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็ความด่างสวย ก็คือสีขาวกับสีเหลืองด่างที่บริเวณใบ ก็วิธีการขยายพันธุ์ต้น ถุงเงินถุงทองนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Mickey Mouse Plant คือรูปทรงลักษณะอาจจะเหมือนมิกกี้เมาส์ตัวการ์ตูนตัวหนึ่ง เขาก็เลยตั้งชื่อว่า mickey mouse plant การขยายพันธุ์ก็ถ้ามีหน่อก็แยกหน่อ แต่ว่าจะใช้เวลานานหน่อยกว่าจะได้หน่อทีละหน่อ ถ้าเราผ่าหัวบอนสีได้ หลักการเดียวกันกับการผ่าหัวบอนสีเลยนะฮะ ก็คือนำเหง้าที่อยู่ใต้ดินของ mickey mouse plant หรือว่าถุงเงินถุงทองเนี่ยมาผ่าแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด แช่น้ำปูนใสป้องกันเชื้อรา แช่น้ำยาเร่งราก แล้วก็ชำบนขุยมะพร้าวหรือว่าหินภูเขาไฟ หลักการเดียวกันเลย ถ้าเราผ่าหัวบอนสีได้เนี่ย ต้นไม้พวกนี้เนี่ยจิบจิบเลยนะครับ เราจะชำนาญเอง <laughs> เราจะนำต้นถุงเงินถุงทองเรานี่นะครับ ออกจากกระถาง ดินปลูกก็เป็นดินทั่วไปครับ ต้นถุงเงินถุงทองเนี่ยใช้เขาเรียกว่าเกิดง่ายอยู่ เครื่องปลูกเขาไม่ค่อยมีอะไร ใช้ดินทั่วไปยังได้เลยนะฮะ อันนี้ผมใช้ดินที่ดินปกติเลย โอ้โห แน่นมากครับ แน่นมาก แน่นมาก อ่ะ ทุบหน่อยหนึ่งนะ <laughs> ทุบหน่อยหนึ่ง อ่ะ แล้วก็ดึงกระถางออกมาเลยครับ แบบนี้ โอ้โห อันนี้ก็เกิดนะฮะ ไอ้ที่ไหลมันเนี่ย ตัวไหลมันเนี่ย ตัวเกิดอย่างดีเลยแหละ ถ้าเอาไหลไปปลูกครับ เราก็ดึงดินออกจากต้นไม้เรา ต้นนี้เนี่ยไม่ค่อยมี เหง้าหรือว่าหัวนะฮะ แต่ว่าจะเป็นไหลมันมากกว่าแบบนี้ ไอ้ขาวๆมันเนี่ยก็เดี๋ยวเราตัดไปแล้วก็ไปชำก็เกิดนะครับ ตัวไหลมันเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่เนี่ย อันนี้ไหลมัน อันนี้ก็จะเป็นหัว ถุงเงินถุงทองเรานะครับ เดี๋ยวเราแกะกาบออกหน่อยหนึ่งนะฮะ แล้วก็ หัวมันเนี่ยเหมือนจะถูกตัดไปแล้ว แล้วก็ แต่ก็มีเขี้ยวตาเยอะเหมือนกันครับ เราก็ตัดเลย เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นหัวแล้วก็มีเขี้ยวตาอยู่ค่อนข้างเยอะ คล้ายๆกับบอนสีเรานะฮะ แล้วก็อันนี้คือราก รากนี้เดี๋ยวเราก็เอาต้นเดิมไปปลูกนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากให้เขาอันนี้เราก็สามารถที่จะตัดเป็นท่อนได้นะครับ บางทีเขา ใหญ่เกินไปเราก็ตัดใบเขา เราก็ใช้มีด ตัดเลยนะครับ ผ่าหัวเลย ถ้าเหมือนบอนสีเลยนะครับ ถ้าเราผ่าหัวบอนสีมาแล้วเนี่ย เจอ ถุงเงินถุงทองไปนี่คือจิ๊บเลย หลักการเดียวกันเลยนะฮะ ผ่าเป็นชิ้นๆนะครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ว่ากันไป แต่ว่าหัวของ ของถุงเงินถุงทองเนี่ยจะเหนียวกว่า บอนสีเราครับ แล้วก็ผ่าครับ ถามว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่มีผลไหมมีผลนะครับชิ้นใหญ่เนี่ยใบจะใหญ่กว่าต้นจะใหญ่กว่า ได้ประมาณนี้ครับ ล้างน้ำให้สะอาดเลยนะฮะฉีดน้ำ แล้วเราก็ล้างให้นี้เลย นำชิ้นถุงเงินถุงทองเรามาแช่น้ำปูนแดงครับ สักหน่อยหนึ่งนับ1 ถึง 10ก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นน้ำยาเร่งรากนะผมเติมไปนิดเดียวไม่เยอะเท่าไหร่ความจริงไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากก็ได้เพราะว่าเขา จะออกรากอยู่แล้วนะครับพอแช่น้ำปูนแดงเสร็จก็ต่อด้วยน้ำยาเร่งรากเลย นะฮะต่อด้วยกันเลยจากนั้นเราก็ตากผึ่งแดดให้แห้ง นี่นะฮะ ประมาณนับ1 ถึง 10ก็ได้ไม่ต้องนานนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วเราก็ตักออกมา แล้วก็ผึ่งให้แห้งครับแล้วก็ไปเตรียมวัสดุชำต่อ เหมือนกับการผ่าชิ้นบอนสีนั่นแหละนะถ้าเราผ่าชิ้นบอนสีได้ ต่อไปเราผ่าอะไรก็ได้ละเพราะว่าใช้หลักการเดียวกันเลย หลังจากที่ชิ้นตาต้นถุงเงินถุงทองเรานะครับเริ่มแห้งแล้วล่ะเราก็นำวางบนวัสดุชำครับเราใช้ขุยมะพร้าวแช่น้ำประมาณ 3-5 วันนะครับ ขุยมะพร้าวแช่น้ำ 3-5 วันแล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันถ้าเป็นไปได้หรือ2วันครั้งนะครับเพื่อล้างสารที่อยู่ในขุยมะพร้าวเราแล้วก็แช่ทิ้งไว้แล้วก็อย่าลืมปักชื่อนะฮะว่าถุงเงินถุงทองวันที่16 เมษายน แล้วก็ปักทิ้งไว้จากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ในร่มครับ อันนี้จะเป็นไหลของต้นถุงเงินถุงทองนะที่เราตัดออกมาจากรากอันนี้คือไหลเขานะครับเดี๋ยวเขาจะออกเป็นต้นใหม่ขึ้นมาแล้วก็จะมาชำกับขุยมะพร้าวแล้วก็ดินเพาะดินปลูกทั่วไปผมก็จะกบด้วยดินเพาะนะฮะซึ่งเป็นแกบดำแกบที่เกิดจากการเผานี่แหละ กบลงไปแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นนะอันนี้ก็คือเป็นการชำ ไหลของ ต้นถุงเงินถุงทองนะฮะบางท่านก็อาจจะใช้ขุยมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้แต่ว่าผมจะใช้วิธีนี้ผมว่ามันงอกครับผมมันงอก แล้วก็กบครับแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นปกติเลย ตอนนี้เราก็ขยายพันธุ์ต้นถุงเงินถุงทองเราเรียบร้อยนะครับกระถางนี้ก็คือต้นแม่นะต้นแม่แล้วก็ตัดใบเหลือแต่ตอนะฮะอันนี้จะเป็นไหลเนี่ยเราก็จะกบด้วยดินปลูกดินเพาะทั่วไปส่วนในกล่องนี้จะเป็นการผ่าชิ้นถุงเงินถุงทองนะครับสังเกตว่าเวลาที่เราขยายพันธุ์ต้นถุงเงินถุงทองเนี่ยจะได้จำนวนเยอะได้จำนวนมากเป็นเหตุให้ราคาถุงเงินถุงทองเนี่ยไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ก็เป็นราคาตลาดที่ทุกคนจับต้องได้นะครับเราจะอันนี้ตั้งไว้ในร่มนะฮะอันนี้ก็ตั้งไว้ใต้สแลนอันนี้ก็ตั้งไว้ใต้สแลนทีนี้ก็รอประมาณสัก 1-2 เดือนก็จะได้ต้นใหม่พร้อมที่จะจำหน่ายต่อไป ไม่รู้ว่าทุกท่านเนี่ยคิดเหมือนผมไหม ถ้าเกิดเราไปร้านอาหาร ไปร้านกาแฟร้านคาเฟ่หรือว่าร้านอะไรต่างๆ แล้วเจอไม้มงคลพวกนี้พวกถุงเงินถุงทอง กวักมรกตเงินไหลมาอะไรพวกนี้ที่เป็นไม้มงคลแล้วก็ชื่อเพราะๆแล้วก็ประดับอยู่หน้าบ้านเนี่ยเราจะเกิดความรู้สึกว่าร้านเนี่ยน่าเข้าน่าไปใช้บริการน่าไปซื้อของแสดงว่าต้นไม้เนี่ยก็ดึงดูดคนให้เข้าร้านได้นะนอกจากชื่อที่เป็นมงคล เวลาที่เราคิดเราเชื่อตามชื่อต้นไม้เนี่ยเราก็จะดึงดูดแบบนั้นแหละเข้ามามันเป็นไม้มงคลอย่างหนึ่งถุงเงินถุงทองกวักมรกตเงินไหลมาเงินเต็มบ้านรวยล้นฟ้าอะไรพวกนี้มันเป็นคำบวกเวลาที่เราอยู่กับต้นไม้เนี่ยเราจะมีพลังบวกเพราะว่ามันเป็นชื่อบวกๆนั่นเองนะครับอยู่บ้านปลูกต้นไม้ขยายพันธุ์ต้นนั้นต้นนี้ไปเรื่อยๆมีความสุขดีเก็บสะสมต้นไม้ที่เราชอบให้เต็มสวนไปเลยอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับสวัสดีครับ